สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนท ภาพรวมดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภตลอดเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2563 ชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนชอบศิลปะ ชอบบันเทิงเริงรมย์ สนุกสนาน เจ้าสำราญ เจ้าเสน่ห์ ชอบเข้าสังคม ชอบกิน ชอบใช้ รักสวยรักงาม เอาใจเก่ง รอบรู้ด้านดนตรีและศิลปะ เป็นคนเก่งในศิลปะแห่งการดำเนินชีวิตอีกด้วยนะครับ การงานการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภตลอดเดือนมิถุนายน ดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวราหูจรอยู่ภพกดุมภะ การงานเดิมหรืองานที่ลงทุนไปแล้วยังก่อให้เกิดรายได้อยู่ไม่ขาดมือนะครับ ดาวอาทิตย์จรอยู่ในเรือนการเงินเป็นธงชัย อย่างไรเสียก็มีช่องทางหางานหาเงินได้คล่องในช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะหมายถึงเงินสดหรือสินเชื่อช่วงนี้มีมาตลอดเงินไม่ขาดมือแน่นอนครับ การงานดีการเงินก็ดีตาม แต่รายจ่ายก็ยังเยอะเหมือนเดิม ยังไงก็ต้องตั้งสติและบริหารการเงินให้ดีๆนะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆทำอย่างมีสติแล้วทุกๆอย่างจะเริ่มดีขึ้น ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีนะครับ ความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภตลอดเดือนมิถุนายน ดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ดาวอังคารจรอยู่ในเรือนลาภะได้ตำแหน่งจุลจักรสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักยังสดใสอยู่นะครับ แต่อย่ามัวเพลินจนหลงลืมให้เสียงานเสียการนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ช่วงนี้จะมีคนผ่านเข้ามาแล้วผ่านไปสนุกสนาน แต่อย่าเพลินจนขาดสตินะครับ ก็ขอให้โชคดีโจ๊ะพรึมๆครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภตลอดเดือนมิถุนายน ระวังโรคเก่ากำเริบให้ทุกกายทุกใจนะครับ จะเกิดโรคผื่นคันมีปัญหารีบปรึกษาแพทย์นะครับ แต่ไม่มีอะไรมากจนต้องเป็นกังวลนะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้อย่างชิวๆ และขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีกันทุกคนนะครับ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายแบบโดยรวมสำหรับแต่ละราศีอาจจะไม่ตรงกับบางคน เพราะแต่ละคนจะมีพื้นดวงเดิมที่ต่างกัน และตำแหน่งดาวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จึงจำเป็นต้องผูกดวงวางลัคนา ผู้ที่อยากรู้แบบละเอียด และเป็นดวงของตัวเองจริงๆ สามารถแอดไลน์แอดมาดูดวงกับผมได้ครับ ฉลองการเปิด channel ใหม่ของผม ตอนนี้ผมดูดวงให้ฟรีครับ แบบเจาะลึก 360 องศา ถามคำถามได้ไม่จำกัด อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ